สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะทำ Jellyfish ให้ดูนะคะเป็นการยำเนาะ อันนี้เป็น แตงกวานะคะ แล้วก็ เห็ดค่ะ เห็ดเข็มเนาะ ที่ทำสุกแล้ว แล้วก็ใส่ Jellyfish เข้าไปนะคะ Jellyfish นี้รู้สึกว่าจะเค็มมากเลยนะคะเราต้องเอามา หั่นให้เป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปแช่น้ำ ล้างน้ำ เยอะๆล้างน้ำน้ำอุ่นด้วยนะคะเยอะๆแล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ใส่ น้ำส้มสายชูลงไปจะทำให้ กลิ่นเค็มหายไปนะคะ แล้วก็จะใส่พริกนะคะ พริกเขียวใครไม่มีพริกเขียวก็ใส่พริกแดงได้นะคะ แล้วก็จะมีหอม ใส่หอมลงไปเลย ใส่หอมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำปลา ใส่เยอะมากเดี๋ยวเค็มเพราะว่าตัวเขาก็เค็มอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ น้ำมันงานะคะ ใส่น้ำมันงาลงไป แล้วก็ใส่ น้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ แค่นี้ก็น่าจะอร่อยแล้ว เพราะว่าเขาจะมีความเค็มในตัวหวานก็หวานนิดนึงเพราะว่าใส่ ใส่เกลือเอ๊ะใส่น้ำตาลลงไปตอนที่เอ่อ กลิ่นหอม ตอนที่แช่นะคะแช่น้ำ ชิมดูค่ะ จะเป็นกรุบกรุบกรุบ อืม อร่อยค่ะ กลิ่นจะหอม น้ำมันงา อืมพริกเขียวเผ็ด เลือกจะใส่พริกนี้ก็ได้นะคะ แต่เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว ใส่น้ำปลานิดนึง นี่ค่ะใช้นิ้วใช้ได้แล้วอร่อยอร่อย สดเลย สดสดเลยจ้า พริกเผ็ด ถึงใจเลย จ้ะ โอ้พริกนี่เผ็ดจริงๆไม่น่าเชื่อเลยพริกจะเผ็ด นี่ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยจ้ะ Jelly fish salad ค่ะ